ครับ สวัสดีครับ ผมช่างน้อยมีดคลาสสิกนะฮะ และหลายคนก็เรียกร้องอยากเห็นหน้าเห็นตา วงการมีดช่างน้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยน้องใหม่แต่แก่มากนะฮะ เอาตอนนี้ก็จะโชว์ดาบไม้มะขามเวอร์ชั่นใหม่ๆ ก็เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็ทักทายกันเข้ามา อันนี้แก่นขาม แก่นขามนะครับ เวอร์ชั่นใหม่ๆ เวอร์ชั่นของผมเองคิดเองทำเอง ออกแนวแบบแหวกแนวนิดๆ ครับแก่นไม้ขาม ไม้ขามตายพลาย กว่าจะหาได้ก็ลำบากมากฮะ ก็เห็นเพื่อนๆอยากเห็นหน้า ช่างน้อยมีดคลาสสิก นี่ก็เวอร์ชั่นใหม่ ไม้ตะเคียนนะฮะ เวอร์ชั่นใหม่ๆ ก็ให้ชมดูว่าเป็นไง เนี่ยดูแบรนด์ชัดเจนไหมฮะ แบรนด์ ของช่างน้อย รูปทรง ก็เพื่อนๆติชมได้นะฮะติชมได้ มีดเก่ารับซ่อมรับทำ ทุกเล่ม โกนหนวดได้ รับประกันเหมือนเดิม ไม่ถูกใจคืน อันนี้ก็ออกทรงโบวี่แบบแหวกแหวกแนวนิดๆดูความคม ความเงา ของเวอร์ชั่นนี้ ก็แหวกแนวไม่ให้เหมือน ของเดิมเท่าไหร่ นี่ก็ฝักนะฮะ ก็ลองดูก็ ตีแบรนด์ใส่ก็ฝักอันนี้ตีโลโก้ใส่ ความคมก็โอเคไม่ต้องกลัว คมเหมือนเดิมรับประกันเหมือนเดิม ถ้าเข้าฝักเสร็จปุ๊บก็ ไม่หลุด กระชับ มั่นใจได้ครับ อันนี้ไม้ตะแบก ไม่ได้ไปลักตัดในป่านะครับพอดีเศษไม้ มีก็เอามาทำ วันนี้ก็มี 2-3 เวอร์ชั่นที่จะมาโชว์อันนี้ก็ไม้มงคล อันนี้ไม่ได้ตีแบนนี่ทำไว้ใช้ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ เอาแบบนี้ได้ก็มีตัวอย่างไว้ให้ชม เลือกดู ความคมความ ละเอียดก็อาจจะพอประมาณ เวลาใส่ฝัก อันนี้ผมติดกาวขึ้นแท่นนะครับตั้งแท่นติดกาวสองหน้า นี่ความผิวก็ให้ชมดู ว่าเป็นไงถูกใจบ้างไหม ถ้าถูกใจเพื่อนๆคนไหนพี่ๆน้องๆก็ทักทายกันเข้ามา ทรงแปลกๆแหวกแนวนิดๆก็อยากจะให้เป็น ของสะสม คุณค่าทางใจของแต่ละคนคนชอบมีดก็ผมรักมีดส่วนตัวเนาะ ที่คิดทำขึ้นมาเพราะความรักมีดและชอบมีดส่วนตัว ก็เลยประดิษฐ์ขึ้นมา แหวกแนวหน่อย ก็หลายเวอร์ชั่นครับที่ลงคลิปไว้หลายๆคลิปก็หลายเวอร์ชั่นก็เข้าไปดูกันนะครับ นี่ก็ไม้ขาม วันนี้ก็มาให้ดู 3-4 เวอร์ชั่น ดาบผมก็จะออกสไตล์นี้ จะไม่ค่อยเหมือนใครเท่าไหร่ ทำด้วยเหล็ก บาโซ่เลื่อยยนต์นะฮะ ความคมแข็ง ก็โอเค ไม่ต้องกลัวรับประกันทุกเล่ม แต่นี่ทำไม่ใช้นะครับ แต่เพื่อนๆสนใจก็สั่งแบบนี้ได้ อันนี้ทำไม่ใช้ส่วนตัว เพราะชอบแก่นขาม ไม้แก่นขามผมถือว่าเป็นไม้มงคล ก็ถือว่า ชอบส่วนตัว นะฮะ ก็ลองชมดู หากท่านใดถูกใจทักทายกันเข้ามานะครับ ขอฝากด้วยอย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ โควิดมาแรงมาก ผมออกไปธุระเนี่ยปิด จมูกหายใจก็ อึดอัดเหมือนกัน เกือบเป็นลมเหมือนกันครับ วันนี้เข้าเมืองมา ไปธุระแล้วก็เอาของไปให้ลูกค้า ลองเลือกชมดู ก็มี 3-4 เวอร์ชันนี้เลยฮะ นี่ก็ไม้ตะเคียน เป็นไม้น้ำ น้องๆเขาไปดำมุดมาก็ผ่าตากแดดไว้ก็มาทำฝักมีด ไม้ตะเคียน ตะเคียนในนี้ตะเคียนหิน ก็ถือว่าความ สวยงามลายไม้ธรรมชาติ ผมเน้นลายไม้ธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีดส่วนตัวก็ทำให้ใช้ มีดน้อย อันนี้ก็แก่นขาม แนวคลาสสิก เล็กๆ แนวคลาสสิก ก็ถือว่าเรื่องคมไม่ต้องกลัวเหมือนเดิม โกนหนวดได้ครับรับประกัน โกนหนวดได้ แข็งคม ก็ฟันลวดหนามได้ครับรับประกันถ้าบิน บี้ คืนได้แล้วคืนตังเต็มครับ รับประกันทุกเล่ม สุดท้ายนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆพี่น้องๆดูแลตัวเองนะฮะออกไปไหนมาไหนก็ป้องกันตัวเองให้ดีเนาะ เพราะผมก็เป็นห่วงทุกคนผมเองก็ไม่ค่อยกล้าไปไหนเท่าไหร่ คลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนเนาะยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวหน่อย เพราะว่าช่างมีดน้องใหม่ในวงการแต่ก็แก่แล้วล่ะครับ รูปไม่หล่อเหมือนชาวบ้านเขาหรอกก็อาศัยว่าคนชอบมีด ถ้าเจอคนคอเดียวกันก็ติดต่อได้นะครับ ไงก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับผมครับ สวัสดีครับ